สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมช่องไอซ์วันนี้จะมาสุ่มตำนาน ปรับ ตัวแรกออกเลยครับผม จังหวะนี้ ผม ให้บอลขึ้นมาไม่ ถือว่าโอเคอยู่ครับผม เปิดมาตัวแรกก็ได้เลย โอเค ล็อกไว้ก่อนครับผม เดี๋ยวเผลอขาย โอเค ไปต่อกันตัวที่2จะมาหรือไม่ครับผม จัดไป โอ้โห มาครับผม 2ตัวแล้วครับผม จังหวะนี้ โอเค บอลดำ โอเคครับผม โอเค ตัวที่3จะมาหรือไม่ครับผม โอ้โห ไม่มาแล้วครับผม สงสัยจะมาแค่2ตัวแรกเท่านั้น บอลทอง ลูกที่สี่มาไม่มา ไม่มาอีกแล้วครับผม อย่าบอกนะว่าจะได้แค่2ตัว อ้าว บอลดำ อ๋อ โอเค มีต่อครับผม โอ้โห ไม่ออกแล้วครับผม จังหวะนี้ ข้ามไปเลยแล้วกัน เหลือ 200,000 GP ครับผม ต่อกันไปยาวๆครับผม ถ้าได้อีก1ตัวนี่คือผมพอเลยครับผม <laughs> โอเค ต่อครับผม จะได้หรือไม่ โอ้โห ไม่ได้ ได้บันดำมาอยู่ โอเค ตัวต่อไป ว่าไงครับ จังหวะนี้ โอ้โห ไม่ได้ ต่อครับ 25,000 ปั๊บ โอ้โห ไม่ได้ครับผม ต่ออีก ครับผม ครั้งหนึ่ง ว่าไงครับ จังหวะนี้ค้าง ค้าง โอเคครับผม ตำนานตัว ตามกันเลยครับผม โอเค ข้าง โอเค ถือว่าได้อยู่ครับผม งบ 350,000 มั้งถ้าจำไม่ผิด แต่ได้มาตำนาน 3 ตัว ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ครับผม ต่ออีกสักนิดเอาให้ GP หมดเลยครับผม โอ้โห ไม่มาครับผม แล้วบันดำมา ต่อครับผม โอ้ ไม่ออกครับผม จังหวะนี้เหลือ 25,000 GP สุดท้าย ส่งกันต่อ โอ้โห ไม่ได้ครับผม โอเคครับ